ทุกคน ท่านฤาษีนั่งนี้ทุกคน พี่พี่เจอไหม
มานี่สิ
เหมือนแกเปลี่ยนที่ทุกคนแกนี่ถึงก่อนก่อนที่ผมเจอที่ท่านเมื่อวานแกเปลี่ยนที่นะนี่ถึงก่อนทุกคน ตรงนี้ถึงก่อนเลยพี่ท่านสวัสดีครับ
เขา
เฮ้ย
อย่าไปทำร้ายเขาออกมา
เฮ้ย ท่านฤาษีก็คอยดูข้างบนนะ ตกใจทุกคนมันแกอยู่นะไอ้ ไอ้ที่มันโดนมัดตรงนี้ทุกคน
หยุด
ไปอยู่ตรงนี้ตรงรากไม้ทุกคนเจอไหม
เข้าไป
เฮ้ยท่านครับมันจะกัดผมไหม
มันตื่นเฉย
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมใหญ่นะครับผมจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็มาคนเดียวพี่นะเพราะว่าเล็กก็ติดธุระอยู่บ้านมาไม่ทันนะช่วยงานพ่อที่บ้านผมก็เลยมาคนเดียวทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็จะกลับมาหาท่านฤาษีทุกคน ก็จะนำน้ำผึ้งที่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาครับผมแล้วก็มีการ บอกให้ไปซื้อน้ำผึ้งให้ทางท่านฤาษีเนี่ยผมว่า นี่ทุกคน ซื้อน้ำผึ้งมาเรียบร้อยทุกคนนะก็จะไปถวายให้ท่านฤาษีที่ ถ้ำของท่านแต่แม่ใจว่าท่านจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่าวันก่อนที่ผมพามิสเตอร์แฟรงค์มาท่านไม่อยู่ถ้ำนะทุกคนนะท่านอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งท่านอะเอาไอ้สมิงไปมัดไว้เหมือนจะ พยายามหาวิธีเอาของออกจากตัวมันทุกคนนะ ซึ่งผมไปทางที่ผมไปกับมิสเตอร์แฟรงค์วันก่อนเพราะว่าถ้าไปที่ถ้ำเลยอาจจะไม่เจอท่านทุกคนนะจะขอไปที่จุดที่ผมไปเจอท่าน มัดไอ้สมิงก่อนทุกคนโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะผมช่วยเป็นกำลังใจให้พี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็ช่องสำรองเรานะฮะช่อง YouTube กับเพจ Facebook พี่แฝด วี สอง ก็ ฝากพี่ๆไปติดตามไปให้กำลังใจเราอีกหนึ่งช่องทางได้ทุกคนนะโอเคไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันดีกว่าทุกคนไป ไปทุกคน เมื่อกี้ก็ รีบเดินอยู่นะทุกคนนะรีบเดินอยู่ มีขึ้นเนินลงเนินบ้างก็เป็นเรื่องปกติการเดินป่าทุกคน พี่ก็เดินไปเดินมา ก็ลืมเอากระเป๋าใส่ขวดน้ำผึ้งมาทุกคนนะก็ต้องถือมาเอง ก็ระวัง กลัวแตกเหมือนกันคนกลัวขวดจะแตกกลัวขวดตกแตกนะเพราะเป็นขวดแก้ว ทางค่อนข้างจะ ลำบากนะพี่ คุกคะไม่ค่อยเรียบนะ โอ เคทุกคนผมขอนั่งพักแป๊บนึงก่อนทุกคนนะค่อยเดินต่อ ขอนั่งพักบริเวณโขดหินตรงนี้ก่อนทุกคน แล้วก็ค่อยว่ากันว่าไปต่อ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังนั่งพักทุกคนนะ เพราะว่าเดินมาค่อนข้างจะไกลพอสมควรและนี่ยังไม่ถึงทุกคนก็นั่งพักเก็บแรงก่อนทุกคน น้ำผึ้งก็อยู่นี่ทุกคน รักษาสุดชีวิตทุกคนนะ เป็นน้ำผึ้งป่าแท้ที่เราซื้อมาจากชาวบ้านทุกคนนะที่ไปตีผึ้งกันมา เราขอซื้อไว้หนึ่งขวด เพราะว่าจะนำมาให้ท่านฤาษีไว้ใช้เพราะว่ามันน้ำผึ้งสามารถทำเป็นยาได้ทุกคนเห็นความเชื่อนะสามารถทำเป็นยาผสมนู่นผสมนี่ได้เพื่อให้เป็นยารักษาอะไรสักอย่างทุกคน อยู่ที่คนจะทำสูตรไหนทุกคนนะบางทีพวกท่านฤาษีเก็บไปใช้พวกเป็นสารปรุงพวกสมุนไพรต่างๆเป็นแบบ ไว้เป็นส่วนผสมในการปรุงพวกสมุนไพรที่มันขมๆทุกคนเพื่อให้กินแล้วมันหวานขึ้นเองทุกคนเพราะว่าผมเคยเจอพวกพ่อแม่ผมทุกคนก็ใช้น้ำผึ้งในการใช้รักษาในการแบบไอต่างๆผสมมะนาวทุกคนนะ เห็นคนบางคนก็กินชงเป็นน้ำผึ้งมะนาวเพื่ออ่าแก้แบบว่า ให้ละลายเสมหะเอยหรือว่าให้แบบว่า ชุ่มคอเอยทุกคนนะก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันทุกคน นี่ก็ถือว่าเต็มขวดทุกคนนะ นี่น้ำผึ้งนะน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากป่าทุกคน โอเคพี่งั้นเดี๋ยวผมขอนั่งพักสักแป๊บนึงก่อนแล้วก็จะเดินต่อทุกคนเพื่อไปหาท่านฤาษีนะแล้วก็จะไปดูว่าไอ้สมิงที่ท่านฤาษีจับมัน อ่าทำเอาเหมือนแบบเจ้าของจากตัวมันมันเป็นไงบ้างมันดีขึ้นหรือยังหรือว่าตอนนี้มันยังเหมือนเดิมอยู่ก็จะไปอัปเดตให้พี่ทุกคนหลายดูพี่ๆหลายคนได้ดูพร้อมกันทุกคน โอเคนั่งพักกันก่อนทุกคนนะ โอเคทุกคน ใกล้ถึงแล้วทุกคนนะใกล้ถึงแล้วเพราะว่าผมก็เดินมาพักหนึ่งนะเพิ่งจะเปิดกล้องทุกคนรู้สึกว่าเหมือนจะใกล้ถึงแล้วทุกคน ไป ทุกคนใกล้ถึงแล้วนะ โหน้ำมันขังทุกคน พอน้ำขังมากกว่านี้ น้ำไม่ระบายทุกคนนะมีเป็นแอ่งเลยพี่ อุ้ย โอ้ ค่อนข้างจะแห้งแล้งข้างบนทุกคนเหลืองหมดเลยทุกคนนะ ไม้พงไม้ไผ่ก็เหลืองเลย ไปทุกคนเดินต่อ อ๋อ อ๋อ อ๋อเอ้า ทุกคน ท่านสีดังนี้ทุกคน พี่พี่เจอไหม
มานี่สิ
เหมือนแกเปลี่ยนที่ทุกคนแกนี่ถึงก่อนก่อนที่ผมเจอที่ท่านเมื่อวานแกเปลี่ยนที่นะนี่ถึงก่อนทุกคน ตรงนี้ถึงก่อนเลยพี่ท่านสวัสดีครับ
เอามานี่สิ
ท่านอยู่ คนเดียวเหรอครับท่าน
ใช่ ไม่ข้าอยู่กับเจ้าสมิง
อ๋อ สมิงอยู่ไหนอะ ท่านบอกว่าท่านอยู่กับสมิงทุกคนนะท่านเอามาผูกนี่เหรอมามัดนี่เหรอ
มานั่งพักตรงหินนี้สิ
ตรงไหนครับท่าน ข้างหน้านี่เหรอครับ ตรงนี้เหรอครับท่าน
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ท่านสิ ท่านสิครับสมิงมันจะทำร้ายผมไหมท่าน
จะทำร้ายเขา
เฮ้ย
อย่าไปทำร้ายเขาออกมา
เฮ้ย ท่านสิคอยดูข้างบนนะ ตกใจทุกคนมันจะอยู่นะไอ้ ไอ้ที่มันโดนมัดตรงนี้ทุกคน
หยุด
ไปอยู่ตรงนี้ตรงรากไม้ทุกคนเจอไหม
เข้าไป
เฮ้ยท่านครับมันจะกัดผมไหม
มันตื่นเฉย
พี่ มันโยนไม้โดนผมทุกคน
หยุด
มันยัง
เข้าไป
ท่านครับท่านต้องจัดการนะครับท่านมันโยนไม้โดนผมท่าน เต็มเต็มหน้าผมเลยทุกคนไม้โดนหน้าผมนะ
เข้าไป
เต็มหน้าเลยแล้วก็ไม้มันเป็นพวก เศษไม้ไอ้เศษโคลนนะเศษดินเศษทรายมันติดมาทุกคนนะ ท่านผมเอาเอ่อน้ำผึ้งมาให้ท่านนะครับท่านมาถวายท่านครับ เดี๋ยวผมขอล้างหน้าล้างตาทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เต็มหน้าผมเลย ผมก็ล้างหน้าล้างตาไปแล้วทุกคนเนาะเมื่อกี้มันโดนเต็มหน้าผมเลย มันทำให้ลงมาจะลงมันลงโทษมาทุกคนนะที่มันโยนไม้ใส่หน้าผมนะ
ไป
มันไม่กล้ายุ่งกับท่านฤาษีนะ ท่านครับเชือกท่านให้ลงอาคมไหมครับ
ลงไว้
ไม่งั้นมันแย่นะไม่งั้นออกมาทำร้ายคนอื่นได้
ทำทำไมฮะฮะ ฮะฮะฮะ
กูเร็วกูเร็วกูเร็ว อืม ท่านฤาษีเอาไม้ตีฟาดมันนะ สั่งสอนมันที่มัน เจ้าลาวทุกคนท่านครับตอนนี้ ท่านครับไอ้สมิงตอนนี้มันเป็นไงบ้างครับมันเริ่มจะ คุ้นเคยกับคนหรือยังครับ
มันก็เริ่มแล้ว
แล้วตอนนี้ท่านทานอะไรหรือยังครับ
ยัง เข้าไป
แล้ว ทำไมท่านถึงย้ายที่อยู่นี้ครับท่าน
ก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่ต้องเบื่อ
แล้วอย่างท่านกลัวคนเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเขาไม่ย้ายมันอยู่ที่เดิมมันจะอาละวาดแล้วหนี เข้าไป
ผมก็กำลังปัดตัวสายเต็มตัวผมนะเมื่อกี้ มันโยนโดนผมนะ เต็มตัวเต็มหัวเลย
เข้าไป
ท่านระวังนะครับท่าน
ทนไว้
มันบอกมันหิวเหรอครับท่าน
ใช่ เงียบ
โอ้ เฮ้ยมันมันกลัวท่านมากนะ มันไม่กล้าสบตาท่านเลยทุกคน ไม่กล้าสบตาไม่กล้าที่จะต่อกรอนกับท่านเลยนะ
หยุดนะผมขอให้
โอเคท่าน มันน่าจะไม่กล้าแล้วครับท่านผมว่านะตัวผมขอนำน้ำผึ้งมาถวายท่านทีนะครับ
ได้
แล้วท่านนั่งไหนดีครับตรงนี้ก็ได้ครับท่านเดี๋ยวผมมากราบไหว้ท่านทีครับ เดี๋ยวก่อนเอาของไปให้ท่านนะ น้ำผึ้งครับ วางบนผ้าใช่ไหม
ใช่
แต่ท่านไว้กับ ทานเป็นสมุนไพรครับท่านมันคู่กับสมุนไพร
ทำมัน
ท่านสมิงจะไปไหนครับท่าน
มันไปได้แค่นี้เนี่ย
แล้ว ตอนนี้ท่านได้เอาของออกจากตัวมันบ้างยังหรือว่ายังเหมือนเดิมอยู่แค่รอให้มันแบบว่า ใจเย็นมากกว่านี้หรือเปล่าครับ
แล้วก็เอาเอาไปบางส่วน
เอาออกจากบางส่วน
ใช่
แต่ว่ายังไม่หมดดีครับท่าน
ใช่
แล้วท่านคิดว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมไหมครับท่าน
มี
ใช้เวลา ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับท่าน เสียงนกร้องเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวเลยอะ ท่านจะอยู่อย่างนี้อีกนานไหมครับหรือว่า
เขาก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ
ย้ายไป อ๋อไม่ให้ใครเห็นด้วยใช่ไหมครับ น้องต้นไม้ผมไปเยี่ยมมาวันก่อนครับท่านน้องบอกน้องสบายดีครับ น้องว่าน้องบอกว่า ไม่เป็นห่วงน้องน้องแบบกินดีอยู่ดีครับคนป่าดูแลน้องดีมากครับท่าน เพราะว่าน้องไปช่วยรักษา มันทำอะไรครับท่านมันทำอะไร
หยุด มันหิว
มันหิว
ใช่
อยู่ข้างหลังหินเหรอครับ มันมันไม่สามารถแก้เชือกอาคมนั้นออกได้ใช่ไหมครับ
ถ้ามันจับมันเชือกมันก็ร้อน
อ๋อถ้าจับเชือกอยู่ว่าฝืนเชือกจะร้อนใช่ไหมท่าน มันอยู่งั้นทุกคนนะเดี๋ยวนะ มันมันแบบคลั่งหิวนะแต่ว่าท่านแบบพยายามให้มันอดนะให้มันแบบว่า ยังไงให้มันแบบ ปรับเปลี่ยนทุกคน มันคลั่งมากครับท่านมันพยายามแบบออกจากที่นี่
หยุด
ตอนนี้มันมันเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงครับท่านตอนเนี้ยรู้สึกทุกคนเหมือนมันเป็นสัตว์เลี้ยงนะคอยแบบต้องมีเชือกคล้องคอมันแต่ว่า
หยุด
มันมีฤทธิ์เดชมากกว่าสัตว์เลี้ยงทั่วไปนะ แต่ทีนี้มันจะมี ท่าทีว่าจะทำร้ายท่านไหมครับ
มันไม่กล้า
ท่านเหมือนมันจะก้าวร้าวนะ ท่านจะไปจัดการมันไหม
ไหนนี่ หยุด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  หยุด
เพราะท่านอยู่เฉยๆถ้าไม่งั้นมันจะ ฟุ้งซ่านนะผมว่า
หยุด อ้าว อ้าวอ้าวกลัวแล้ว หยุดกลัวแล้วกลัวแล้ว
เหมือนท่านเอาเชือกอาคมฟาดตัวทุกคน
กลัวแล้ว หยุดเฉยกลัวแล้ว ร้อน ร้อน มันหมดลมสติไปแล้ว
อะไรนะครับท่าน
มันหมดสติแล้ว
มันหมดสติไปแล้ว
ใช่
ท่านครับ แล้วงี้จะมีพวกอาจารย์ของไอ้พวกสมิงจะมาช่วยมันไหมครับท่าน
ข้าก็ยังไม่แน่ใจ ข้าก็ต้องเฝ้ามันอยู่แบบนี้แหละ
ทุกคนท่านบอกว่าท่านก็ยังไม่แน่ใจนะว่า พวกสมิงที่เหลือไอ้สมิงแก่สมิงพระหรือเปล่า มันจะกลับมาช่วยพวกมันไหมหรือว่าจะมีอาจารย์ของมันอะ จะกลับมา ขโมยตัวมันไปหรือเปล่าเพื่อไปเป็นบริวารมันอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวข้าจะพามันไปเดินเล่น
ท่านจะแก้เชือกไปไหนครับท่าน
พาไปเดินเล่น
พาไปเดินเล่น จะดีเลยครับท่าน มันไม่ใช่พวกหมานะครับท่านมันเป็นเสือสมิงนะครับ
ไป อืม ไปหาของกิน
อ๋อท่านพาไปหาอาหารแล้วครับ
เร็ว
เหมือนท่านแกจะลากสมิงไป หา อะไรกินหรือเปล่าทุกคน ซึ่งมันไม่กล้ากับท่านเลยทุกคนนะเพราะว่าถ้ามันตุกติกกับท่านเมื่อไหร่นะท่านสามารถท่องคาถาแล้วก็ให้เชือกอะ ทำร้ายมันนะทุกคนนะเชือกอาคมอะ
ไป ไป
ท่านท่านไปทางไหนครับ อ๋อเปลี่ยนที่มาจากฝั่งนู้นแทนทุกคน
หยุด มา เออ เออมา
เหมือนท่านพยายามให้ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ให้เราว่าต้องให้ผมไม่ต้องกังวลนะท่านอยู่ฝั่งนี้ผมต้องกังวลต้องกลัวไงแต่ถ้ามันไปอยู่ฝั่งนู้นปุ๊บท่านสามารถอยู่แบบสบายใจไม่ต้องกลัวจะมาทำร้ายผมนะ พี่ที่ดูอยู่ก็ <coughs> รอติดตามไปเรื่อยทุกคนนะเราติดตามไปก่อนว่ามันจะเป็นไงต่อไอ้สมิงตัวนี้มันจะกลับมาเป็นคนได้หรือเปล่า หรือว่า ท่านจะมีวิธีแก้ไขจะมีวิธีช่วยมันยังไง ต้องรอดูทุกคนนะเรายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไง เพราะว่าตอนเนี้ย ยังไม่มีท่าทีว่ามันจะ ดีขึ้นหรือว่าจะอ่อนโยนลงนะ ยังมีความก้าวร้าวยังมีความแข็งอยู่ในตัวทุกคน ก็เราดูเราชมกันไปเรื่อยๆทุกคนนะเราติดตามไปก่อนนะครับผม งั้นผมก็ขอกราบลาท่านเลยนะท่าน ถ้ามีโอกาสผมจะเข้ามาเยี่ยมท่านใหม่นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านต้องการอะไรเพิ่มเติม ท่านสามารถสื่อสารกับน้องต้นไม้ได้นะท่าน เพื่อให้ต้นไม้บอกผมอีกทีแต่ว่าตอนนี้ต้นไม้อยู่กับคนป่าอยู่ ไว้ถ้าต้นไม้กลับมาปุ๊บให้เขามาบอกผมอีกทีนะครับ กลับมาครับท่าน